สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel นะ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับประสบการณ์การใช้งานของ powerbank ที่ผมเคยรีวิวไว้ในช่องนะตอนนั้นได้ยอดวิวอยู่สามอยู่ สองพันสามร้อย วิวนะคราวนี้ผมจะมารีวิวแล้วกันมาบอกเล่าประสบการณ์แล้วกันเนาะหลังจากที่เราเอาไปใช้หลังจากรีวิวมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วตอนนี้ มันเป็นยังไงบ้างนะครับมามาดูกันเลยเนาะอันนี้เป็นสภาพหลังจากที่ผมเอาไปใช้งานมานะให้ทุกคนสังเกตดูมันจะมีริ้วรอยมีอะไรเยอะแยะนิดนึงนะเพราะว่าผมเอาไปใส่กับกระเป๋าเคียงนะครับ ก็จะมีเออก็มีกระแทกบ้างมีหล่นอะไรนิดนึงบ้างแต่มันก็ไม่ได้หล่นแบบ ลงลงพื้นนะแบบหล่นกระแทกจากกระเป๋าเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีแบบเออมีร่องรอยมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะสังเกตจากตัวด้านหลังนะด้านหลังนี่จะมีริ้วรอยชัดๆชัดเจนมากนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ครับก็คือตัวที่ผมเคยรีวิวไปอะไรผมจะมาเล่าแล้วกันว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างข้อดีอ่าข้อแรกขอเรื่องข้อดีกันแล้วกันเนาะอ่ามันจุไฟได้เยอะนะแล้วมันใช้ชาร์จได้ หลายเครื่องอยู่นะมันชาร์จได้แบบ Type C มีหนึ่งมี Type C หนึ่งช่อง มีตัว Type A อีกสองช่องนะซึ่งมันก็จ่ายไฟได้แบบสม่ำเสมอมีสิบห้าวัตต์บ้างสิบแปดวัตต์บ้างก็สามารถแบ่งจ่ายอะไรกับเพื่อนได้เยอะแล้วครับก็ข้อสองก็คือ อันเนี้ยชาร์จไปครั้งหนึ่งอ่ะชาร์จแค่คืนหนึ่งมั้งไม่ก็ไม่ไม่ไม่น่าเกิน ถ้าใช้ที่ชาร์จไม่เกินสามสิบวัตต์อ่ะมันอยู่ประมาณแบบ สี่ถึงหกชั่วโมงมันก็เต็มแล้วนะคืออันนี้สามารถจะใช้งานแบบได้ยาวๆชาร์จแค่ สี่จุดหก ชั่วโมงก็ใช้งานผมใช้กับแท็บเล็ต Tab เอส หก Lite แล้วก็ที่ทุกคนได้อยู่ที่ที่คนได้ดูอยู่ก็คือตัว Note สิบ Plus มันผมเอาไปใช้มันก็อยู่ได้ประมาณสามวันมั้งครับ ใช้สองอย่างรวมๆกันก็บางวันก็ใช้บ้างบางคนก็บางวันก็ไม่ใช้บ้างงั้นก็อยู่ได้ประมาณสามถึงสี่วันนะชาร์จได้ประมาณห้าหกรอบนะที่แบบให้มันเต็มๆได้ก็อยู่ประมาณถึงห้าหก ห้าหกรอบนะครับ แล้วก็ข้อสามก็คืออันนี้มันมีที่ห้อยนะ มันมีข้อดีนะซึ่งบางคนถามว่าพี่ข้อดีคืออะไรที่ห้อย ถ้าในห้องเรียนบางคนอ่ะถ้าใครเอาไปใช้ใครเอาไปใช้ในห้องเรียนแล้วว่าใช้แบบที่แบบมันมีที่แขวนนั่นนี่คือสามารถแขวนและสามารถชาร์จได้คือมันแบบมีความมั่นคงสูงนะผมทำให้ดูแล้วกันเนาะขออนุญาตแขวนกับตัวที่มันมันไม่มั่นคงแล้วกัน อันนี้แล้วกันเนาะเอามา อันนี้แล้วกันนะแขวนให้ดูนะ เนี่ยอ่ะเราสามารถแขวนอย่างนี้ได้คือเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะร่วงหรือว่ามันจะขาดนะเพราะมันเป็นแบบมันเป็นตัวล็อกอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มาพูดถึงข้อเสียเลยแล้วกันมาพูดข้อดีมีแค่สามข้อข้อเสียมีเยอะ ข้อเสียข้อข้อที่หนึ่งคือถ้าใครต้องการ power bank แบบเบาๆแบบแบบมีแบบตัวความจุความจุเยอะๆ ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะนะเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหนักแต่ว่าความจุเยอะนะครับ คืออยู่ที่สามหมื่นนะ แต่ว่าใช้จริงมันอยู่ไม่ถึงสามหมื่นนะอยู่ประมาณแบบเอออยู่แค่หมื่นแปดนะครับ ประมาณนี้นะมันจะโดนหักล้างไปเยอะนิดนึงนะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือเอ่อ ไงอ่ะ มันเลอะง่ายถ้าแบบใครแบบต้องการก็จะมีแบบพวกสีขาวสีเขียวก็อาจจะมีหลายสีอยู่ให้ทุกคนไปดูตามหน้าเว็บเอาแล้วกันเนาะนะมันจะมีแบบอยู่มีอยู่หลายสีแบบสีขาวสีดำสีเขียวประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครใช้สีขาวอยู่แบบผมเนี่ยต้องระวังนิดนึงว่ามันจะค่อนข้างเลอะง่ายแต่ว่าเลอะนี่ก็พอเช็ดได้แต่ว่าริ้วรอยเนี่ยจะมีเยอะแยะนิดนึงนะเห็นปะริ้วรอยจะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือ มันจำกัดนิดนึงก็คือมันให้ Type C มาแค่พอร์ตเดียวซึ่งผมแบบเออต้องการ Type C สองพอร์ตแต่ว่าในราคาหกร้อยกว่าบาท จะหา สามหมื่น แอมป์แบบอย่างเงี้ยแบบพกพาอย่างเงี้ยผมมองว่าหายากเพราะว่ากว่าที่ผมจะซื้อ power bank ตัวนี้มาใช้งานได้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมนั่งคิดแบบ เกือบเป็นเดือนเพราะว่าแม่ให้ซื้อแค่ตัวเดียวผมก็นั่งคิดมันมันอยู่สิบห้าตัวมั้งที่ผมนั่งเปรียบเทียบกันอยู่ประมาณสิบห้าตัวนะกว่าจะเลือกซื้อได้ผมก็เลยดูตัวสุดท้ายแล้วเออตัวนี้มันก็เหมาะสมดีมันก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือตัวนี้ใครจะเอาไปชาร์จโดยพวกแบบ AirPods ชาร์จหูฟังไร้สายชาร์จอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแบบต่อสาย Type A ออกมาส่วนใหญ่มันเป็นสาย Type A to Micro ยู เอส บี ไม่ก็เป็น Type A to Type C แบบสายเล็กๆก่อนที่เขาแถมมาตัวนี้มันไม่รองรับนะผมใช้มาหลายอย่างแล้วนะครับก็จะใช้ได้แค่พวกมือถือแท็บเล็ต power bank แชร์ความแชร์พลังงานต่างๆนี่ใช้งานได้แบบทางผ่านแค่ทางทางสายเท่านั้นนะไม่สามารถใช้แบบพวกแบบเอาหูฟัง เอามาใช้งานแบบชาร์จพลังงานให้แบ่งให้กับหูหูฟังไร้สายคือใช้งานไม่ได้นะมันไม่รองรับนะผมก็ลองมาแล้วว่าใครที่ทำได้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าคุณทำได้ยังไงนะผมลองมาแล้วชาร์จไม่เข้าแล้วสรุปก็ต้องไปชาร์จกับแท็บเล็ตไม่ก็ต้องไปชาร์จกับปลั๊กชาร์จเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือราคามันค่อนข้างจะ ต้องเป็นตัวเลือกนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันมีแค่ สามหมื่น แอมป์ซึ่ง สามหมื่น แอมป์มันดีจริงนะแต่ว่าชาร์จไฟมันได้แค่ ยี่สิบ วัตต์ที่เป็นตัวของ Type C ซึ่งแบบถ้ามือถือใครแบบเช่น vivo วี ยี่สิบเก้า วี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมารองรับ สี่สิบ วัตต์ขึ้นไปตัวนี้จะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะว่ามันจะชาร์จค่อนข้างจะช้านะว่ามันมีความจุความจุของไฟที่สูงสุดที่จะปล่อยมาได้คือแค่ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้นเองนะครับโอเคงั้นจบคลิปแค่นี้สั้นๆแล้วกันเนาะเป็นคลิปบอกเล่าประสบการณ์การใช้งานตัวนี้หลังจากที่เรารีวิวไปแล้วแล้วเราได้ยอดวิวเยอะเรามารีวิวเอ้ยเรามาบอกเล่าประสบการณ์แล้วกันว่าเป็นยังไงคลิปนี้ก็จบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับโปร Power Bank ตัวนี้ด้วยนะใครที่มีข้อสงสัยอยากถามอะไรถามเขาได้แล้วก็ผมเห็นในคลิปอันก่อนๆในของตัวเนี้ยบอกว่าเฮ้ยพี่ตัวเนี้ยเป็นข้างในถ้ามันเป็นทรายนี่ผมอึ้งเลยนะเอ้ยไม่ใช่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวมีมาตรฐานจริงนะครับมีความปลอดภัยจริงอะไรจริงนะครับสามารถใช้งานได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็จะเหลือแบตอยู่แค่ สามขีดนะแต่ว่าถ้าเวลาใช้ก็จะแบบใช้ได้นานค่อนข้างนานนิดนึงนะครับจบคลิปแค่นี้ก่อนละครับใครที่มีอะไรอยากถามถามได้คอมเมนต์นะครับไปก่อนละครับคลิปจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ